เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเหนื่อย หลังจากที่เมื่อกี้นะก็ ฟักการูล่าเว้ยแล้วฟักการูล่าเนี่ย การูล่าตัวเก่ามันไม่มี double edge ใช่ไหมก็ ทำการฟักมาทั้งหมดสิบฟองนะครับอันนี้คือฟองที่สิบและแล้วไอ้เหี้ย ดู มึงดู โอ้โหสีเทา สีเทามาเลยคือเล่นโปเกมอนมา เล่นโปเกมอนมาตั้งแต่ภาค X เอ่อตั้งแต่มกราปีที่แล้ว ก็เล่นมา หนึ่งปีเจ็ดเดือนกว่าๆนะจนถึงภาค Alpha Sapphire เนี่ย ฟักไข่มาเป็นพันๆฟองแม่งไม่เคยออก shiny สักตัว ไอ้เหี้ยแล้วนี่คือ shiny ตัวแรกที่ออกจากไข่เหรอ What the fuck โอ้โห ออกแล้วอ้าว โอ้ยโอ้ยคือคือตอนแรกอะ ตอนแรกคิดว่าตาฝาดแต่ว่ามัน คือฟักไข่มาสองวันติดๆแล้วไงแล้วฟักมาหลายตัวมากแล้วแบบ แว่นก็ไม่ได้ใส่ ไอ้เชี่ยมองดีๆเฮ้ยแม่งสีเทาเฮ้ยแม่ง shiny นี่ว่ะ โอเคเราไปเช็ค ไอ วี ด้วยกันนะแล้วก็ ฟักไข่เนี่ยที่บอกว่าฟักสิบฟองเนี่ย เฮ้ยเหนื่อย คือสิบฟองเนี่ยห้าฟองแรกอ่ะมันเป็นการถ่าย egg move และห้าฟองหลังอ่ะ คือมันมีโอกาสตรงสายได้นะโอเค คือตอนนี้แบบ what the fuck มือสั่น <laughs> ตื่นเต้นมากโอเคมาเช็ค ไอ วี ขอสักสี่แล้วกันไม่เอาอะไรมากโอเค ไอ ซี ไอ ซี เอช พี Defense Defense โอ้สาม ไอ วี โอ้ยไม่เป็นไร โอเคได้สาม ไอ วี ก็ ถือว่าเป็น shiny แล้วกัน โอ้ย เอช พี ทำไมไม่เอาตรงสายไปเลยวะ โอเค สำหรับวันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ นะ สุดๆคือเจอ shiny มาเยอะมากแต่ยังไม่เคยเจอ shiny จากไข่นะเนี่ยจะเป็น shiny ตัวแรกนะครับโอเคแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็เดี๋ยว ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย